สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ทนายตั้มพูดแล้ว จากกรณีที่ศาลได้มีคำพิพากษาฎีกา ในคดีออฟรถเทรลเลอร์นั้น บางกระแสก็มีเอาไปเปรียบเทียบกับคดีของน้องชมพู่ โดยบอกว่า คดีออฟรถเทรลเลอร์นั้น ผลคดีออกมาแบบนี้แล้ว แล้วคดีของน้องชมพู่จะเป็นอย่างไร โดยทนายรัชพลได้ออกมาพูดในช่อง YouTube ส่วนตัว ทนายรัชพล สิริสาคร โดยกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ข้อเท็จจริง หากลุงพลกระทำผิดจริง ก็ต้องได้รับโทษ แต่หากว่าลุงพลนั้นไม่ได้กระทำความผิด ก็ไม่ต้องรับโทษ ทางทนายผู้ทำคดีนี้ก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ ระหว่างสองคดีนี้ คดีออฟรถเทรลเลอร์กับคดีน้องชมพู่ เอามาเปรียบกันไม่ได้ จะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เพราะว่าข้อเท็จจริงมันคนละอย่าง ใครที่จะเอาไปเปรียบเทียบนั้น ขอบอกว่ามันเทียบกันไม่ได้ คดีออฟรถเทรลเลอร์นั้น เขาตกรถตาย ส่วนคดีของน้องชมพู่ น้องเขาไปเสียชีวิตอยู่บนเขา สองคดีนี้ไม่ได้มีความเหมือนกันเลย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับ FC ได้เข้ามาเมมให้กำลังใจกันมากมาย โดยบอกว่า เป็นกำลังใจให้กับทีมทนายทุกๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะ จริงๆของทนายครับ คดีออฟรถเทรลเลอร์กับคดีน้องชมพู่ มันเทียบกันไม่ได้หรอก แค่แรงจูงใจก็ต่างกันแล้ว เชื่อมั่นทีมทนายตั้มเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าคุณทนายไม่พูดไว้ก่อน เสร็จเลย ไม่งั้น ไอ้จุดจุดจุดจะอ้างผลงานเลย เชื่อมั่นในทีมทนาย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพแข็งแรง สู้ๆนะคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ